สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่เราไปเที่ยวทุ่งทานตะวันบริเวณอ่างซับเหล็กนะครับ ที่เรามองเห็นวัดอยู่บนยอดเขาครับ เดี๋ยวปุ้ยพาเพื่อนๆมานะครับ มายังวัดเขาตะกร้าทองครับ ตามปุ้ยมารับชมเลยครับ บริเวณใต้ศาลานะครับ เราสามารถขับรถขึ้นมาจอดได้ครับ เดี๋ยวปุ้ยพาเพื่อนๆขึ้นไปกราบสักการะสรีระหลวงปู่บุญเหลือกันนะครับ ซึ่งร่างของท่านใส่ไว้ในโลงแก้วครับ อ๋อมีถ้ำด้วยเหรอ
หมดกี่รอบ
เดี๋ยวปุ้ยพาเพื่อนๆเดินชมบริเวณภายในวัดนะครับ ไปเราขึ้นไป ไหว้พ่อปู่พญานาคนะ
อ๋อ นี่เหรอ
ขอถ่ายหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ นี่ทางนี้ เดี๋ยวค่อยลงไปดู ทางขึ้นกราบสักการะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันครับ
ดูเป็นยอดเขา
ด้านบนจะเป็นหน้าผานะครับ เป็นแนวหินตั้ง
มาเดินไปทางนี้
90 องศาครับ เราสามารถมองเห็นทุ่งดอกทานตะวันบริเวณอ่างซับเหล็กด้วยนะครับ ด้านนี้จะเป็นถ้ำมหาโชคนะครับ
ถ้ำมหาโชค ทำไมเย็นนะ
ไหว้ไหม ยกมือไหว้ยัง
เดี๋ยวปุ้ยพาเดินมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เหมือนทางวัดจะยังสร้างไม่เสร็จครับ มีบันไดทางขึ้นด้วยครับ
ทางนี้ไปไหน เดินไปดู อ๋อเขายังทำไม่เสร็จ
ภายในถ้ำก็จะมีค้างคาวอยู่ด้วยนะครับ
มันเป็นห้องเป็นห้อง
เราจะได้กลิ่นมูลค้างคาวครับ
เขายังสร้างไม่เสร็จเลย
ปุ้ยขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปุ้ยด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ